เดี๋ยวลูกเดี๋ยว ย่าตัดเล็บหน่อยลูก เล็บยาว ตา ย่าขอดูเล็บหน่อยลูก นอนหน่อยนะ อ่ะนอนหน่อยนะ ย่าขอดูก่อนลูก ย่าต้องเอามือดันเนื้อหนูไง จะได้ไม่โดนลูก โอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะ เดี๋ยวลูก เล็บยาวเกิน ไม่โดนเนื้อหนูหรอกลูก เพราะย่าเอา ย่าเอามือย่า เอาเล็บย่าดันเนื้อหนูไว้ ดันเนื้อหนูลง ไหนดูข้างนี้สิลูก ไหนย่าดูก่อน เดี๋ยวเพิ่งดิ้นสิลูก ด่าง เดี๋ยวเพิ่งดิ้นลูก ด่าง ลูกด่าง ตั้งแต่เลี้ยงมาไม่เคยตัดเลยนะ ย่าไม่กล้าตัด ย่าไม่ให้ใครตัดด้วย ปู่ก็ไม่ให้ตัด เนี่ย ย่าต้องจิกเล็บหนูแบบนี้ถึงจะตัดได้ ไม่โดนเนื้อแน่นอนลูก อืมแต่พอและย่าก็เสียวเหมือนกัน <laughs> อะลูกอะแค่นี้พอ แค่นี้พอลูก เดี๋ยวย่าเปิดพัดลมให้ เดี๋ยวปู่เปิดแอร์แล้วค่อยเข้าห้องเนาะ มาลูกเนาะ อ่ะอ่ะเข้าไปห่มผ้าก่อนผ้าก็ สีแดงแล้วนิดนึงลูกอ่ะ ดา ดามานี่ลูก ดา เข้าไปก่อน ไม่ไม่เอา <laughs> รำคาญแล้วลูกนะ รำคาญผ้าจังเลย มาหาย่า